สวัสดีครับพบกับช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว DX จากขบวนการ DEKARANGER นะครับผมเป็นหุ่นตัวที่ 2 จากซีรีส์นี้นะครับผมชื่อ DEKABIKE ROBO นะครับผมเป็นหุ่นของ DEKABIKE นะครับนี่ จะสามารถแปลงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ให้ Dekarobo ขี่ได้นะครับผม มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู โอ้ตัวนี้ นี่แกะออกมาแล้วนะครับผมใหม่ๆเลยนี่ติ๊กเกอร์ไม่แกะ นี่ รออีกแล้ว เอาจริงๆเรื่องนี้ยังดูไม่จบเลยนะแค่ดู ผ่านๆเดี๋ยวไปไล่ดูใหม่แต่คือ เมื่อหุ่นมัน มาให้สอยก่อนแล้วก็สอยแล้วค่อยตามไปดูทีหลังนะครับ
A few moments later.
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หล่อแบบสายตำรวจอวกาศนะใครชอบก็ ต้องจัดแหละเรื่องนี้ นี่ แล้ว DEKABIKE ROBO นี้ก็สามารถแปลงเป็น มอไซค์ให้ Dekarobo ขี่ได้นะครับผม แล้วก็สามารถรวมร่างกันได้เป็น ซูเปอร์ Dekarobo นะครับ เป็นร่างสุดยอดของเรื่องนี้เลย ไอ้นี่ก็หลุดง่ายจริงไอ้ข้างหลัง เสียนิดนึง หรือว่าเราประกอบไม่แน่นอ๋อเราประกอบไม่แน่นเฉยๆ ผมก็ไม่กล้ากดแรงตอนแรก โอเคมันแน่นอยู่นะครับนี่ ไม่หลุดง่ายนะ แข็งแรงแข็งแรง ครับ แขนก็ได้ประมาณนี้นะครับผมขานี่ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงทำอะไรไม่ได้หัวก็เอ้ยหัวหันได้นะ เปิดแว่นได้ด้วยนี่ เปิดแว่นได้นะ ปึ๊บ หล่อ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  ครับแล้วอาวุธของ DEKABIKE ROBO ก็จะมี มีดพับอยู่ตรงแขนนะครับผมกางออกมาได้นะนี่เห็นไหม สองมือเลยนะนี่ สองข้างเลย ปิ้ง แล้วก็เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์กันไหนดูเฮ้ยแปลงร่างเป็นไบค์ ครับแล้วนี่ก็เป็น ร่าง Bike Mode นะครับผมนี่ เซนไตสายแว้นของเรานะครับไม่ค่อยมีนะตัว เซนไตที่ออกมาแล้วมียานมีพาหนะให้แบบนี้นะส่วนมากจะประกอบกันเป็นยานลำเดียวกันมากกว่าอันนี้แบบมันรู้สึกว่า เป็นหุ่นที่ขี่มอไซค์อ่ะมันหายากนะ แล้วแบบดีไซน์สวยมากเลยนี่ผมให้ดู โคตรหล่อ ยอมตามเก็บทีหลังนะ ใครพลาดก็บอกเลย แต่ใครตามแล้วเหนื่อยหน่อยก็คุ้มนะครับผมว่า สวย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 ชอบชอบ อยากจะเบิ้ลมาอีกอ่ะคือส่วนตัวชอบร่างนี้มากกว่าร่างสุดยอดนะ เนี่ย สุดแล้วสุดแล้ว คิดกันดีๆนะครับใครอยากได้หุ่นเซนไตมา แว้นมอไซค์อย่างนี้นะผมว่า มีตัวนี้ตัวเดียว ถ้าอยากสุด กับสายแว้นต้องตัวนี้นะครับ ปลื้มมากปลื้มมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูร่างต่อไปกันนะครับผม ครับและนี่ก็เป็นร่างสุดยอดของ ขบวนการ DEKARANGER นะครับผม หุ่นตัวนี้ชื่อว่า Super DEKARANGER Robo นะครับผมเป็นการรวมระหว่าง Dekarobo กับ DEKABIKE Robo นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะนี่ ถ้าไม้ตายตัวนี้จะต่อยเอานะครับหมัดเขาหนักมาก สายต่อย โดยรวมถือว่าโอเคนะครับผมขยับได้เยอะนะ ขาก็ขยับได้เหมือนกันนี่เตะได้ ตัวนี้ยังเล่นระบบไฟได้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าข้าง part อกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นชิ้นหน้ากากมอไซค์จะเป็น part ใสนะครับสามารถ เปิดไฟจาก ตัวสไตรเกอร์ได้นะครับนี่ ก็จะขึ้นเหมือนกัน โอเค ก็หล่อๆอีกตัวครับตัวนี้ชอบชอบชอบเป็นหุ่นร่างสุดยอดที่หล่อดีนะ ขัดใจนิดนึงมึงเอารถมาแปะไหล่ทำไม คือ อยากให้มันมีลูกเล่นอะไรกว่านี้มาแปะไหล่เฉยๆแต่ ก็ยังได้อยู่นะมันยังไม่แย่เท่าไหร่ โอเคครับผมสำหรับใครที่รอดูหุ่นตัวต่อไปจะเป็นเดกาวิงแล้วก็ อีก2ตัวที่เหลือจะเป็นเดกาเบสแล้วก็อีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันเลยนะครับผมครบแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ